เดาว่าเป็นเพราะว่าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานจน60เกษียณนะครับแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ชีวิตคนเรามีมากกว่าทำงานจนอายุเยอะเกษียณแล้วก็ตาย เรารู้ว่าใช้ตัวคนเดียวหาเงินมันมีเพดานเวลา พอมันมีเพดานเวลามันก็เลยมีเพดานรายได้นะครับต่อให้เรารายได้ต่อชั่วโมงเยอะแค่ไหนก็ตามนะถ้าตราบใดยังเอาเวลาไปแลกเงิน มันก็จะมีเพดาน พลาดอะดี เพราะมันจะเป็นบทเรียนที่ดีมันจะได้จำ ประมาณ9ปีเล่นกับน้องกบสุวนันท์ตอนนั้นอายุ35เรื่องสุดท้าย ก็ปีนี้44ก็9ปีแล้วครับ เปลี่ยนจริงๆคือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับก็คือว่าตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเรามีความคิดว่า เราเนี่ยอยากเกษียณเร็วตั้งแต่เด็กนะครับ ไม่รู้จริงๆว่าทำไมคิดตั้งแต่เด็กๆเลยนะเดาว่าเป็นเพราะว่าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานจน60เกษียณนะครับแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ชีวิตคนเรามีมากกว่าทำงานจนอายุเยอะเกษียณแล้วก็ตายไปครับ ถ้าเราทำงานเสร็จเร็วได้ เราก็ได้ใช้ชีวิตที่ยาวขึ้นเกษียณเร็วไปไม่ได้แบบอยากไปเที่ยวอยากไปอะไรอยู่บ้านชิลไม่ใช่คือรู้สึกว่าเราเกษียณเร็วไปเพื่อจะได้ทำบางอย่างให้กับโลกใบนี้คือแบบ ได้ช่วยคนช่วยสังคมช่วยประเทศชาติช่วยโลกให้มันดีขึ้นแต่ตอนเด็กๆก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำอะไรเข้าวงการบันเทิงปุ๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ย รายได้จริงๆมันถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ แต่มันก็ไม่พอต้องบอกตรงๆมันไม่พอเป้าหมายเช่นตอนนั้นตั้งไว้ที่40แล้วมันคำนวณออกมาได้ต้องใช้เงินหลายร้อยล้านมากนะครับนะ แล้ว เราก็รู้ว่าทำงานวงการบันเทิงเนี่ยคือ มันอาจจะพาไปไม่ถึงก็เลยต้องไปทำที่ส่วนตัวเพิ่มนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับเรารู้ว่าใช้ตัวคนเดียวหาเงินมันมีเพดานเวลา พอมันมีเพดานเวลามันก็เลยมีเพดานรายได้นะครับต่อให้เรารายได้ต่อชั่วโมงเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าตราบใดยังเอาเวลาไปแลกเงิน มันก็จะมีเพดานเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องการจะไม่มีเพดานเวลาและไม่มีเพดานรายได้ก็เลยคิดได้ว่ามันต้องทำสองอย่างคือธุรกิจกับลงทุนครับ ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จหรือยังคือ มันขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนนิยามความสำเร็จว่าอะไรเนาะคือผมนิยามความสำเร็จของตัวเองว่า เราดีขึ้นกว่าเดิมสำเร็จแล้ว ถ้าเราใช้นิยามนี้ว่าเราดีขึ้นกว่าเดิมสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าดีขึ้นคือเราเก่งขึ้นหรือเปล่าแล้วไง เราเก่งขึ้นกว่าเดิมไหมฉลาดขึ้นกว่าเดิมไหมใจเย็นขึ้นไหม คุมสติอารมณ์ได้ไหมผมว่านี่ต่างหากสำหรับผมนะนี่คือความสำเร็จสองอย่างสำเร็จเป็นระดับกายกับใจด้วยนะระดับกายคือมันต้องมี3อย่างตามผมนะคือต้องมีเงินมีเวลาสุขภาพคือผมรู้สึกว่ามันต้องมี3อย่างคู่กันมาพร้อมกันเลยคือเช่นวันนี้ถ้าผม ต่อให้ผมรวยมากแต่ผมไม่ยุ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตที่สำเร็จนะครับ เงินเยอะมากเวลาเยอะป่วย เป็นโรคเงี้ยต่อให้แบบมีเงินแค่ไหนก็ตาม อะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์เนี่ยผมว่านะครับ เพราะฉะนั้นคือผมรู้สึกว่ามันต้องมี3อย่างเนี่ยทั้งเงินทั้งเวลาสุขภาพสำหรับผมนะเบื้องต้นนะครับ ถ้ามี3อย่างเนี่ยผมว่าผมสำเร็จแล้วล่ะในระดับกายทีนี้ระดับจิตใจก็คือว่า มันต้องคิดเป็นนะครับต้องมีความสุขเพราะฉะนั้นคือ กาย ก็แบ่งเป็น2อย่างคือสำเร็จระดับกายกับระดับใจความสำเร็จอีกอันนึงมันต้องวัดว่าเราอ่ะได้ช่วยคนมากน้อยแค่ไหน นะครับ แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเงินด้วยนะผมว่าจริงๆคือเราช่วยคนเช่น ช่วยแรง ให้เวลา ให้กำลังใจคือว่าเนี่ยคือถือว่าได้ช่วยคนแล้วผมว่าเนี่ยคือตลอดช่วงเนี่ย70 80 90 ปีที่คุณอยู่บนโลกใบนี้คือถ้าคุณได้มีโอกาสช่วยคน แบบ สัมผัสชีวิตคนแบบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนคนผมว่ายิ่งช่วยคนเยอะผมว่าสำหรับผมนะ ถ้าผมมองใครแล้วคนนี้ได้ช่วยคนมากมายผมว่าเนี่ยคนนี้สำเร็จมาก ต้องบอกว่าไม่เคยตั้งแต่เด็กไม่เคยคิดจะเข้าวงการบันเทิงเลยนะคือตอนนั้นคิดอย่างเดียวเด็กๆคือเกษียณเร็วใช่ไหมเกษียณเร็ว อะไรได้ตังค์เยอะทำหมดนะครับแล้วบังเอิญว่าโชคดีก็ได้มีคนให้โอกาสได้เข้าไปอยู่ในวงการนะครับเราก็ทำให้เราโตเร็วขึ้นเพราะเราเข้าตั้งแต่อายุประมาณสัก 19-20 นะเราก็เริ่มมันจำเป็นจะต้องโตเลยเพราะว่าแบบ ทำงานกับผู้ใหญ่นะครับทำให้เราอยู่หน้ากล้องไม่อายเนี่ยนะครับคือ ผมว่าเนี่ยผมก็ได้ skill พวกนี้มานะครับการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยครับ พิธีกรที่เป็นอะไรที่ผมชอบมากเพราะเหมือนกันเช่นเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนกับมีคนมาจ่ายเงินเราให้เราฉลาดขึ้นเนี่ยพอเรานั่งสัมภาษณ์คนเก่งๆซึ่งเราชอบมากนะ นักร้องก็เป็นอะไรที่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า one hit wonder นะออกอัลบั้มเดียวได้ไปออกคอนเสิร์ตพบปะผู้คนนั่นเป็นยุคผมจำได้ยุคที่ผมออกยังเป็น VCD อ่ะ ยุคนี้ไม่มีแล้วนะ VCD คือแบบว่าหาเครื่องเล่นยังไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือแบบยังไม่ออกคอนเสิร์ตยังไปอะไรคือแบบ คือมันก็สนุกอีกแบบนึงนะครับสนุกอีกแบบนึง ต้องบอกว่านักเขียนเนี่ย คือมันเริ่มเขียนหนังสือตอนที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มมีอะไรเริ่มมีอะไรเล่าแล้วกันเนาะเราต้องการจะส่งต่ออะไรบางอย่างให้กับสังคมอะครับก็คือแบบเช่นความรู้ด้านการเงินหรือวิธีคิดเองก็ตามเนี่ยครับแรงที่ลง กับเงินที่ได้ มันไม่คุ้มหรอกครับ <laughs> คือคนในวงการหนังสือจะทราบกันดีว่าจริงๆคือส่วนมากต้องถ้าใจไม่รักมันเนาะเราคิดว่าสิ่งที่เราเขียนมันมีประโยชน์ต่อคนเท่านั้นเองครับเราเองก็ไม่ได้เรียนเขียนอะไรมาก่อนเลยเราแค่เราเป็นนักอ่านเยอะนะครับนะเราก็พยายามเขียน เราให้มัน ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายที่สุดนะครับก่อนอ่าน กับหลังอ่านคือชีวิตเขาต้องเปลี่ยนอะ อย่างน้อยก็ต้องได้เขาได้ความรู้ไปทำได้มันต้องกระตุ้นให้เขาคิด คือเป็นนักธุรกิจมันไม่ง่ายนะครับเพราะว่า มันเดิมพันมันสูงนะครับ แน่นอนถ้าสำเร็จคุณได้เงินเยอะนะครับแต่โอกาสเจ๊งก็สูงมากเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูก็จะเห็นว่าจริงๆธุรกิจส่วนมากเฟลในช่วงประมาณสถิติที่ผมเห็นเขาคุยกันก็คือแบบ5ปีแรกเนี่ย จะเจ๊งไปประมาณสักประมาณ 80-90% นะครับ ผ่านไปอีก5ปีไอ้ที่เหลือเนี่ยจะเจ๊งอีกประมาณ 80-90% น้อยคนแล้วกันที่ทำธุรกิจแรกแล้วสำเร็จเลยนะครับส่วนมากถ้าไปดูแม้กระทั่งคนที่แบบร่ำรวยมากๆระดับโลกคือ เขาเคยทำอะไรมาก่อนทำแล้วเจ๊งแล้วก็ทำลุกไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งเลยมันท้าทาย มันทำให้เราเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เรามีความเรียกว่าอดทนแล้วก็มีความอึดขึ้นเพราะว่า ถ้าเราไม่อดทนไม่อึดเราไม่เพียรเราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปไม่ได้เลยผมก็คือชอบทุกอาชีพแหละนะครับเพราะว่ามันใช้ทักษะคนละแบบมันท้าทายเราคนละด้านมันใช้สมองเราแบบในคนละมุมนะครับเพราะฉะนั้นคือ รวมๆกันนี่แหละมันเลยทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้ครับ ถ้าผมพูดโดยกลมรวมแล้วกันนะถ้าว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เราถือว่าความรู้เรื่องการเงินของคนไทยถือว่าน้อยกว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆครับเช่นมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่เนื่องจากมีประสบการณ์ตรงคือตอนนั้นเนี่ยเราทำคอร์สออนไลน์ทุกครั้งเวลาสอนคอร์สออนไลน์ด้านการเงินคนเรียนถามมาหลังไมค์ว่า พี่พอช่วยดูอันนี้ให้หน่อยผมไปลงหรือดิฉันลงอันนี้มาผมบอกว่าคนเก่งๆเขาได้แบบปีละ 20-30% นี่เขาเก่งมากแล้วนะเขาฟังปุ๊บของเขาได้ประมาณปีละ 100% ส่งมาถามว่า ของผมใช่ไหมต้องบอกเลยว่าส่วนมากที่ถามนะ ใช่ 90% ใช่ถ้าเนี้ยเรามีความรู้ด้านการเงินคือว่าเช่นปีหนึ่งได้ 20-30% นี่คือเทพ ของการลงทุนแล้วนะ อยู่ๆคุณเห็น 100% คือคุณจะเหมือนเห็นคนเดินสูง5เมตรนะครับ ว่ามันไม่ปกติแต่วันนี้คือคนไม่รู้ว่า ลงทุนมันได้เท่าไหร่กันล่ะต่อปีนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นคือ ผมว่านี่คือเบื้องต้นเลยคือมันควรจะต้องสอนตั้งแต่ ในวัยเรียนด้วยซ้ำไปเนาะ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งผมว่าคนอยากรวยเร็ว ซึ่งบอกจริงๆการอยากได้เร็วๆในชีวิตไม่ผิดนะครับคืออยากได้อาหารส่งเร็วใช่ไหมอยากได้ความรู้เร็วคือจริงๆถ้ารวยเร็ว แล้วมันยั่งยืนแต่ทั้งประเทศเลยมันก็ดีต่อประเทศใช่ไหมครับเท่าที่ผมเห็นเนาะคนที่แบบร่ำรวยแบบมากๆมั่งคั่งอะครับ เขาใช้เวลาสร้างนาน เขาก็เลยคงมั่งความมั่งคั่งได้อยู่นานและยั่งยืนผมว่า เราต้องมือฝึกนิสัย ใจเย็นได้คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ ต้องแยกลงทุนกับเก็งกำไรด้วยผมว่านะคือผมว่าคน ยังแยกคำว่าลงทุนกับเก็งกำไรไม่ค่อยออกคือ ลงทุนคือเราคุยกันแบบนี้เลย3 ปีก็เร็วมากแล้วนะครับเท่านี้คือเราต้องการจะลงทุนจริงๆคือเราต้องมอง mindset ต้องระยะยาว10 ปี20 ปี30 ปีนะครับ คือถ้าพลาดไปแบบมันนี่เกมอะไม่เคยนะครับเพราะว่าเรารู้ไงว่าแบบ ถ้าได้กันอย่างเงี้ยสักนะ 10% ต่อเดือนเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครทำได้ลงทุนเคยพลาดไหมแน่นอนนี่คือเป็นเรื่องธรรมดาถ้าลงทุนเช่นซื้อหุ้นผิดตัวมีไหมมีเคยถามว่าเคยซื้ออสังหาแบบ ใน location ที่ไม่ดีปล่อยเช่าไม่ได้มีไหมมี <laughs> นะครับพลาดอะดี เพราะมันจะเป็นบทเรียนที่ดีมันจะได้จำ ตัวเลขเท่าไหร่ไม่สำคัญ สำคัญคือเราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหรือเปล่าต่างหากนะครับแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็จะพลาดซ้ำๆไปเรื่อยแบบนี้ครับแต่เพราะว่าเราพลาดแบบนี้แหละแล้วให้มองเป็นแง่ดีว่าพลาดเยอะจำเยอะ เราก็เลยสามารถที่จะ พัฒนาขึ้นแล้วเราก็เลยสามารถที่จะหาได้มากกว่าที่เราพลาดไปแล้วกันเนาะ มันต้องมี3ข้อแล้วกันผมว่าหลักๆ3ข้อข้อแรกคือคุณต้องมีความพร้อมด้านการเงิน ไม่ต้องร่ำรวย แต่ต้องเข้าใจว่าเงินที่ลงทุนนั้นต้องเป็นเงินเย็นจริงๆนะครับถ้าเงินทุนสำรองฉุกเฉินคุณน้อยครับ คุณจะลงทุนด้วยความเครียดมาก แล้วมันก็จะบังคับให้คุณเริ่มคิดอ่านไม่ค่อยออกแล้วไม่ทีว่าไม่ต้องร่ำรวยเพราะว่า <coughs> ค่อยๆลง เฉลี่ยก็ได้ที่เขาเรียกว่า DCA หรือว่า Dollar Cost Averaging คือเช่นเดือนละ 1,000 2,000 3,000 5,000 ทุกเดือนสม่ำเสมอซื้อไปเช่นซื้อกองทุนไปสม่ำเสมอนะครับนะสองคือความพร้อมด้านความรู้ต้องยอมรับว่าเป็นไปไม่ได้ที่ไม่รู้แล้วจะลงทุนแล้วได้กำไรที่ดีไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะการลงทุนมันเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า zero sum game มันต้องมีคนได้มีคนเสียคุณต้องอยู่ในจุดที่อย่างน้อยต้องรู้มากกว่าคนอื่นให้ได้สมมติว่าถ้ามีประชากร 100% ทำไงให้คุณแบบอยู่ในแบบเป็น top 20% top 10 top 5% ทีนี้มันจะไปตรงนั้นได้ไงคือ มันก็ต้องอ่านเยอะ ดูเยอะซึ่งทุกวันนี้โอ้ความรู้ฟรีมีมากมายนะครับผ่านโซเชียลมีเดียผ่าน หรือคอร์สออนไลน์หรืออะไรพวกนี้คือทำไงก็ได้ให้เราได้เปรียบคนอื่นสุดท้ายคือความพร้อมด้านอารมณ์ เพราะว่าจริงๆการลงทุนมันไม่ได้ใช้ IQ มากขนาดนั้น จริงๆแค่คุณบวกลบคูณหารเป็นเลข basic ได้เนี่ยก็ลงทุนได้แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ต่างหากวันนี้ถ้าคุณจะโดดเข้า สนามการลงทุน ก็ฝากไว้ว่าต้องมี3พร้อม พร้อมด้านการเงิน นะครับ พร้อมด้านความรู้แล้วก็พร้อมด้านอารมณ์ ซึ่งทั้ง3อย่างเป็นสิ่งที่คุณพัฒนาได้หมด เงินหาเพิ่มได้ ความรู้เพิ่มเติมได้อารมณ์ บริหารให้มันแข็งแรงขึ้นได้ติดตามและกันถ้าสนใจความรู้ด้านการเงินการพัฒนาตัวเองนะครับนะผมก็จะเน้นหลักๆก็คือ2เรื่องนี้นะครับคือ การลงทุน การทำธุรกิจการพัฒนาตัวเองนะครับทุกแพลตฟอร์มชื่อเดียวกันนะครับพอล ภัทรพลจะ YouTube จะ Facebook จะ TikTok IG Twitter นะครับก็ติดตามได้แล้วแต่คุณชอบ โซเชียลมีเดียไหนก็ติดตามโซเชียลมีเดียนั้นกันแล้วกันครับผม